นั่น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  เหมือนแมว มีเสียงห้องนะครับ เห็นหูอยู่หัน นั่นนั่นนั่น
มันนี่เห็นบอกเลย
เออ บ่แมวคือแมวแมวดาว น่ะไว้พร้อมนะ
เออเอาทำไมตา
เอาจังไดมันสิกล้าจับมันนี่ตัวนี่ตัวหนึ่ง
เอา
มีสองตัว แมวแมวแมว จับจังได แมวมันกัดไว้ก็ได้
บ่นะกระสอบบ่มีบ่
บ่แมวแมวแมว แมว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  แมวแมวแมว นี่ นี่นี่ นี่นี่ เห็นมั้ยน่ะแมวกัดไว้แท้เด้อ เห็นบ่ลายงามงาม
อุ้ย เออไล่งามพ่อโล
อืม
เอาไหมหำเหยียบจะไม่โตมีเกือบเหยียบจับเอา
โอ้ยยานมันกัด
เหยียบ เกือบเหยียบขนาดสิจับโอ้
เหยียบแล้วบ่
โอ้เหยียบเลยบ่
จักวันเหยียบแล้วล่ะ
ไล่งามเถอะ เบิ่งเด้อจับไว้เด้อให้ว่ามัน
จับหนังข้อ
จับ เอออุ้ยมันดุเนาะ จับไว้เด้อ ป้า เออแมวมันคือโตงาม
แมวบ่
แมวอ่ะแมวเลยเห็น
จัก